Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่องค่ะ ทางช่องก็จะได้ไปเสาะหาพระเดิมๆ พระบ้านๆ มาฝากกับทุกๆท่านนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับองค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลาย วัดศรีละขันธ์ จังหวัดอ่างทอง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หลังยันนูนนิยมนะคะ เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ วันนี้มากันถึงสององค์นะคะ สวยๆทั้งสององค์เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับสมเด็จวัดศรีละขันธ์นะคะ สวยจริงๆค่ะ สีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นยันน้ำเต้ายันนูนนะคะ สวยนะคะ อีกองค์หนึ่งถึงจะมีกระดาษแปะอาจจะเป็นกระดาษคาถาหรือว่าอะไรก็ได้หรือไม่เขาอาจจะติดข้างฝาหรือวางบนสมุดหนังสือนะคะ ก็จะมีร่องรอยเล็กน้อยนะคะ น่าจะไม่มีปัญหานะคะ สวยทั้งสององค์นะคะ สำหรับสมเด็จวัดศรีละขันธ์สวยๆสององค์นะคะ ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ ห้าร้อยได้ถึงสององค์นะคะ ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงใบลานบรรจุกิ่งด้านใน เก่าไม่ทราบที่นะคะ ใครชอบพระเก่าๆไม่ควรพลาดนะคะ เนื้อดีนะคะสำหรับองค์นี้ลองฟังเสียงกิ่งค่ะ เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงกิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามและความชัดเจนกันค่ะ ค่ะ สวยนะคะ สวยคมชัดนะคะ ดูด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ ดูด้านหลังค่ะ มียันมีรอยจานเยอะไปหมดนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ แต่สวยนะคะ สวยเก่ามากเลยนะคะ สำหรับพระกิ่งไม่รู้ที่องค์นี้นะคะ เก่าๆและสวยงามแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะ สวยมากนะคะ เก่าไม่รู้ที่นะคะ ถ้าใครรู้นะคะ รีบเลยนะคะ จัดไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระร่วงเนื้อทองแดงรมดำ หลวงพ่อต่อวัดพานุรังสี กรุงเทพ ปางห้ามสมุทรพิมพ์ใหญ่ ปลุกเสกพิธีดี น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ สวยนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นปางห้ามสมุทรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ มีสัญลักษณ์นะคะ สำหรับพระร่วงปางห้ามสมุทรพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ แค่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ออกวัดทุ่งรีจังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทันหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ เก่าด้วยสวยด้วยนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเงินที่สวยนะคะ เรามาชมด้านหลังนะคะ แค่เลี่ยมก็รู้แล้วนะคะว่าเก่านะคะ เป็นเก่ายุคเดิมๆเลยนะคะนี่ สำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ ทั้งเก่าทั้งสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปากน้ำเนื้อเงินรุ่นหก หายากไม่ค่อยพบเจอนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมมากนะคะ สภาพสวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับรุ่นหกนะคะ เนื้อเงินนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ พระปากน้ำเนื้อเงินรุ่นหกสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เดิมๆนะคะ เนื้อเงินแท้ๆเลยนะคะสำหรับพระปากน้ำรุ่นหกเนื้อเงินองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมๆนะคะ เงินแท้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามอัดพลาสติกเดิมๆออกวัดรัตนชัยจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสภาพเดิมๆนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมมากนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะจะออกวัดไหนก็คือหลวงพ่อกวยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะท่านสวยมากเลยนะคะสำหรับรูปบานนี้นะคะสวยมากๆค่ะ เรามาชมด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังก็จะมีชื่อวัดบอกนะคะ สำหรับรูปภาพหลวงพ่อกวยสวยๆรูปนี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหลวงพ่อ สุวรรณวัดยางจังหวัดอ่างทองรุ่นหนึ่งนะคะสายเหนียวไม่ควรพลาดนะคะเพราะท่านเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะคะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะน่าสะสมน่าบูชาติดตัวมากนะคะสภาพเหรียญสวยมากเลยค่ะสวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะดำสวยเลยค่ะ ใครที่เป็นสายเหนียวนะคะไม่ควรพลาดนะคะสำหรับหลวงพ่อสุวรรณนะคะสวยนะคะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะน่าใช้มากเลยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสุวรรณวัดยางสวยๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องจังหวัดเชียงใหม่ สมาคมสำนักเชตุพน เหรียญนี้ก็จะสภาพล้างผิวนะคะแต่ก็ยังสวยอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ก็เป็นเหรียญที่ล้างผิวมานะคะ แต่ก็สวยนะคะ เจ้าของอาจจะเห็นไม่สวยก็เลยล้างผิวออก สำหรับเหรียญหลวงปู่สิมสภาพนี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆกับสภาพของเหรียญนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ขี่คอพระ อาจารย์ทิมวัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซองเดิมๆเลยนะคะพร้อมใบคาถาต่อโค้ดห้าห้าด้านหลังมุมล่างนะคะนี่ก็จะเป็นเหรียญเดิมๆเลยนะคะไม่ได้มีการใช้เลยนะคะสวยเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะสวยเดิมๆเลยนะคะผิวนี่ยังวิ้งอยู่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะ สวยทั้งเหรียญเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดสวยๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะพร้อมซองเดิมๆพร้อมใบคาถาด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ในวันนี้นะคะนั่นก็คือแบงค์ที่ระลึกหกสิบบาทในหลวงรเก้าใส่กรอบแขวนบูชาได้เลยนะคะเป็นอีกหนึ่ง แบงค์นะคะที่หายากนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยนะคะใส่กรอบเก่ากรอบเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดิมๆเลยนะคะไม่มีขาดนะคะสำหรับใบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามและความชัดเจนของแบงก์กันค่ะ เห็นไหมคะสวยนะคะสวยเดิมๆนะคะดูกรอบนะคะกรอบก็สวยนะคะเก่าค่ะ หกสิบบาทนะคะเก่ามากเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวนี้ก็หาชมยากนะคะสำหรับแบงก์เก่าๆอย่างนี้นะคะ สำหรับแบงก์เก่าๆใบนี้นะคะหกสิบบาทก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ สวยนะคะสวยเดิมๆนะคะใส่กรอบพร้อมแขวนได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินสีห์ห้ารอบนะคะปี สองพันห้าร้อยสิบหก วัดบวรนิเวศกรุงเทพพิมพ์ใหญ่กระไหลทองสภาพสวยมากเลยนะคะที่สำคัญหายากนะคะสวยๆแบบนี้นะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะส่วนมากแล้วก็เจอแต่ไม่ค่อยสวยนะคะแต่เหรียญนี้สวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะกระไหลทองยังวิ้งนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยเดิมๆนะคะ ไม่มีที่ติเลยนะคะ สวยมากนะคะ สำหรับเหรียญพระพุทธสวยๆเหรียญนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระแก้วเนื้อผงหลังยันดวงตรัสรู้หลวงพ่อเริ่มวัดบางพระจังหวัดชลบุรี เป็นอีกหนึ่งองค์ที่หายากนะคะ สภาพสวยมากนะคะ วันนี้มาถึงสององค์นะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับสององค์นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ ความละเอียดอ่อนขององค์พระนะคะ สวยทั้งสององค์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ ชัดเจนมากเลยนะคะ คมค่ะ สวยงามนะคะ สำหรับพระแก้วสวยๆหลวงพ่อเริ่มสององค์นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบ ได้ถึงสององค์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังยันเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรกรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นรุ่นที่หนึ่งนะคะ ที่รวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ มาผสมมากมายเพื่อจัดสร้างนะคะ ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บแล้วก็น่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เป็นสมเด็จที่สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเขาสวยนะคะ เนื้อสมเด็จเก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสำหรับสมเด็จสวยๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ สมเด็จราคา สามร้อย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงกุวัดคลองขอมจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสก สภาพสวยน่าบูชาติดตัวนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ องค์ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะกำลังพอดีนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ ดูเนื้อหาสาระนะคะ เป็นพระปิดตาที่เก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ สำหรับปิดตาเก่าสวยๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมน่าพกติดตัวมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเลี่ยมพลาสติกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสภาพเดิมๆเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับพระศิวลีนะคะจะค้าขายก็ดีนะคะจะเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะน่าใช้มากเลยนะคะยิ่งองค์นี้นะคะเลี่ยมเก่าพร้อมใช้นะคะดีงามมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะนี่คือเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะคะ ถ้าใครรับไปก็ห้อยได้เลยนะคะไม่ต้องไปเลี่ยมหรือว่าใส่กรอบเลยนะคะสวยมากเลยนะคะองค์ศิวลีด้านในก็จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะสวยเดิมๆค่ะ สำหรับศิวลีสวยๆเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมๆแบบนี้นะคะสององค์ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะห้าร้อยได้ถึงสององค์นะคะถูกมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงแพรสี่พันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ก็จะสวยกล่องเดิมๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสวยคมมากเลยนะคะสำหรับแพรสี่พันนะคะ สวยเดิมๆนะคะด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ของเขานะคะ นี่ค่ะแพรสี่พันนะคะก็จะเขียนชัดๆแบบนี้นะคะ สำหรับสมเด็จแพรสี่พันพร้อมกล่องสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบากันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองฝังตะกรุดทองนาคเงินกล่องเดิมเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสีลุ้งสวยมากเลยค่ะสำหรับสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะฝังตะกรุดนะคะ ทองเงินนาคนะคะสวยงามมากเลยนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราไม่ได้มาองค์เดียวนะคะเรามาถึงสององค์นะคะสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเรามาถึงสององค์นะคะที่สำคัญนะคะสวยทั้งสององค์เลยนะคะ สวยนะคะเลือกไม่ได้เลยนะคะว่าจะเอาองค์ไหนนะคะทางที่ดีก็รับไปทั้งสององค์เลยนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรลายสวยๆสององค์พร้อมกล่องเดิมๆนะคะก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะคุ้มมากเลยนะคะห้าร้อยได้ถึงสององค์พร้อมกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังยันกล่องเดิมเลยนะคะสภาพสวยมากนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ ค่ะก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะจะเป็นอีกหนึ่งองค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันค่ะ เห็นไหมคะด้านหลังก็สวยชัดเจนมากนะคะ สำหรับหลวงพ่อเกษมสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยารุ่นรวยจริงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะเนื้อผงมหามงคลขาวพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อรวยเนื้อผงนะคะสวยมากนะคะ สำหรับหลวงพ่อรวยสวยๆองค์นี้พร้อมกล่องเดิมๆนะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชอบใจหรือถูกใจพระองค์ไหนนะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะได้ไปเปิดกุพระด้วยกันขอบคุณมากค่ะ